สวัสดีครับ พบกันกับช่องทีมงานช้างป่าครับ วันนี้ก็พามาชมพลายรถถังนะครับ ช้างที่ตกมันครับนานที่สุดนะครับนี่ ก็สวัสดีไปยัง คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงานช้างป่าของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ถามพ่อควานนะครับว่าหยุดหรือยังพ่อควานก็บอกว่าเดี๋ยวออกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวออกเดี๋ยวหยุดนะครับก็ไม่หยุดสักทีนะครับไม่หยุดสักทีก็คือออกเสร็จก็หยุด ออกเสร็จก็หยุดนะครับออกเสร็จก็หยุดนะครับ อพอตอนนี้ก็เริ่มแห้งๆบ้างนะครับยังไม่ออกนะครับเดี๋ยวสักพัก ดื่มน้ำลงไปนะครับ เดี๋ยวก็จะออกอีกนะครับดื่มน้ำลงไปก็จะออกอีกนะครับ ก็ตัวใหญ่นะครับที่ชื่อรถถังก็ว่าตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวก็ ไม่ได้เจอกันมา หลายเดือนนะครับ หลายเดือนนะครับก็เพิ่งมาได้ถ่ายนะครับคิดดูนะครับนู่นนะครับเศษหญ้านะครับ เศษหญ้าที่พ่อควานกวาดทำความสะอาดนะครับ กองสูงขนาดนี้นะครับ คิดดูนะครับว่าตกมันนานขนาดไหนนะครับนู่นนะครับดูนะครับเศษกองหญ้านะครับที่ ทำความสะอาดกวาด ที่หลับที่นอนให้คุณตานะครับ นี่นะครับ ก็คันคุณตาตาก็เสียข้างหนึ่งนะครับตาจะบอดข้างหนึ่งนะครับ ถ่ายรถถังนะครับตาจะบอดข้างหนึ่งนะครับ ตาเสียยังว่านะครับช้างชราแล้วนะครับ ช้างชราพอเริ่มแก่ตัวเริ่มชราตาก็เริ่มฝ้าฟางนะครับก็เหมือนคนนะครับเหมือนคนเรา อพอเริ่มแก่ตัว ตาก็เริ่มจะฝ้าฟางหูประสาทสัมผัสทุกส่วนทุกอย่างก็เริ่มจะทำงานช้าลงนะครับ การได้ยินก็เริ่มจะช้าลงเหมือนกันนะครับคนเหมือนกันนะครับช้างเหมือนกันนะครับ ช้างก็การได้ยินก็จะช้าลงนะครับนี่ก็ยังไม่มีบ้านนะครับยังไม่มีบ้านอยู่นะครับแม่ควานก็เข้าไม่ถึงโลกโซเชียลนะครับแม่ควาน เล่นโทรศัพท์ก็ไม่เป็นนะครับเข้าไม่ถึงโลกโซเชียลนะครับเป็นช้างอีกเชือกนะครับของซุ้มทีมงานช้างป่านะครับที่ไม่มีบ้านนะครับยังไม่มีบ้านอยู่เลยนะครับตอนนี้นะครับก็ได้ข่าวว่าแม่แม่ควานนะครับกำลัง จะก่อสร้างบ้านให้กับคุณตา รถถังนะครับจะก่อสร้างบ้านให้นะครับ ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะ มีคะแนนไหมนะครับเพราะว่าแม่ควานก็ทำการไลฟ์ผลไม้ออนไลน์ไม่เป็นนะครับมาทำการไลฟ์ผลไม้ออนไลน์ไม่เป็นนะครับเพราะว่าแม่ควาน เข้าไม่ถึงโซเชียลนะครับก็เข้าไม่ถึงโลกโซเชียล อ้าวนะครับดมกลิ่นเลยนะครับ อ๋อนู่นนะครับ ดมกลิ่นนะครับตัวก็ใหญ่ด้วยนะครับตัวใหญ่นะครับ ยังไม่เคยได้ไปชั่งน้ำหนักสักทีนะครับเพราะว่า ไม่มีโอกาสได้ไปชั่งน้ำหนักนะครับมีแต่ตกมันกับตกมันนะครับ อพอหยุดตกมันจะพาไปชั่งน้ำหนักเดี๋ยวก็ตกมันออกมาอีกนะครับ คือไม่หยุดสักทีนะครับไม่หยุดสักทีนะครับเรื่องตกมันนะครับ ขนาดว่ามั่นใจนะครับขนาดมั่นใจว่า หยุดตกมันแล้วนะครับพ่อควานก็ย้ายหลักนะครับย้ายที่ไปปลูกที่อื่นนะครับ ได้อาทิตย์หนึ่งออกอีกนะครับออกอีก ก็ อย่างว่านะครับช้างสมบูรณ์นะครับช้างสมบูรณ์ ช้างชราด้วยนะครับ ช้างชราแล้วก็ ตาบอดอีกต่างหากนะครับ พิการนะครับ ช้างชราช้างตาบอดนะครับ ตาบอดข้างข้างขวานะครับ มองไปก็ลูกตาก็ขาวเลยนะครับ ลูกตาออกขาวเลยนะครับ บอดตาขุ่นนะครับ ขุ่นๆนะครับบอดนะครับ พ่อควานก็เลี้ยงดูดีนะครับ ก็ยังทำความสะอาดที่หลับที่นอนได้นะครับนู่นนะครับ ทำความสะอาดถามพ่อควานว่าบางวันก็ ให้น้ำหรือว่าเข้าไปทำความสะอาดที่หลับที่นอนก็ยากเหมือนกันนะครับ บางวันนะครับไล่นะครับ บางวันก็ ไล่บางวันก็อารมณ์ดีนะครับ สังเกตดูนะครับ เศษหญ้านะครับ กองจนพูนอยู่เลยนะครับ กอง อย่างกับภูเขาเลยนะครับ เศษหญ้า ที่ ให้คนให้ให้ทานนะครับ เศษหญ้าก็กองเต็มเลยครับนู่นนะครับ นานขนาดไหนก็ดูเอาเองนะครับ เศษหญ้าเยอะขนาดนี้นะครับ นี่ก็เยอะเลยนะครับนู่นครับรอให้หยุดตกมันก็ เอารถไถนะครับ ใช้รถไถ <coughs> ดันออกเลยนะครับ ใช้รถไถดันออกนะครับ พอหยุดตกมันก็ ต้องใช้รถไถนะครับ ดันออกนะครับ โซ่เดี๋ยวปีหน้าก็ต้องเปลี่ยนโซ่เส้นใหม่นะครับ เปลี่ยนไส้สร้อยทองเส้นใหม่ให้นะครับ เพราะว่า เส้นนี้ก็ เริ่มจะสึกแล้วนะครับ เริ่มจะสึกมากแล้วนะครับ ใช้มาหลายปีนะครับ เริ่มสึกนะครับ ก็ต้องใช้เส้นใหม่นะครับ ในการ ตกมันนะครับ ใช้สำหรับตกมันนะครับ ก็ต้องใช้โซ่เส้นใหม่นะครับ ว่าเส้นนี้ก็ สึกแล้วนะครับ โอ้ดูนะครับ เศษหญ้านะครับที่ กวาดนะครับทำความสะอาดให้มากองไว้นะครับ เยอะเลยนะครับ กองนู่นนะครับ สูงเกือบเท่าตัวช้างแล้วนะครับ เศษหญ้านะครับ สูงเกือบเท่าตัวช้างแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เศษหญ้านะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้ก็ดีนะครับ ที่ไม่มี ชาวบ้านนะครับ ไม่มีคนเดินผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ ดีนะครับ เพราะว่าถ้าคนเดินผ่านไปผ่านมาบ่อยนะครับ ก็จะทำให้ช้างนะครับหงุดหงิดนะครับหงุดหงิดก็มีไล่นะครับ มีวิ่งไล่รถไล่อะไรนะครับ ถ้า คนเดินผ่านบ่อยๆนะครับ บริเวณนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาผ่านนะครับ ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเท่าไหร่นะครับ นานๆนะครับ จะเข้ามาทีนะครับ เพราะว่าก็อยู่ลึกออกมานะครับ ก็กั้นบริเวณให้อยู่เชือกเดียวเลยนะครับ ก็ไม่มีช้างเชือกอื่นจะมาผ่านบริเวณนี้นะครับ สำคัญทานอาหารไม่เลือกด้วยนะครับ ทานอาหารนะครับ ทานเก่งนะครับ จน อ้วนนะครับ อ้วนตันเลยนะครับ คอนะครับ คอสั้นๆนะครับ อ่า คอก็สั้นๆ อ้วนตันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ พ่อควานก็เอาใจใส่ดูแลอย่างดีนะครับ เอาใจใส่นะครับ อย่างว่านะครับ ช้างชรานะครับ ช้างแก่ช้างชรา อ่า ชราไม่พอยังพิการอีกนะครับ พิการตายนะครับ เวลาพ่อควานเข้าไปก็ต้องระวังนะครับ คือระวังยังไง คือระวังกลัวแบบ อ่า เข้าไปทางตาพิการนี่ก็ต้อง อ่า ตาบอดก็ต้องออกเสียงก่อนนะครับ ต้องออกเสียงแรงๆแรงๆก่อนนะครับ ให้เขาได้ยินนะครับว่าเป็นควานนะครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปโดยไม่ส่งเสียงนะครับ เข้าไปอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวนะครับ เพราะว่าเขาก็อาจบางทีเขาก็อาจจะตกใจนะครับ หันมานะครับ เผื่องาโดนพ่อควานนะครับ เพราะว่างาก็ยาวนะครับ งายาวด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ งาก็ยาวนะครับ ตัวก็อ้วนตันเลยนะครับ อ่าควานก็ตัวใหญ่อ้วนเหมือนกับช้างช้างก็ เหมือนกันเลยนะครับอ้วนเหมือนกันเลยนะครับ โอ้ผิวหนังก็ยังดูเหมือนเหมือนหนุ่มเลยนะครับ เหมือนช้างหนุ่มเลยนะครับนี่เป็นพี่ของคุณตาคำแก้วอีกนะครับอ่าพลายรถถังจะเป็นพี่ของคุณตาคำแก้วอีกนะครับนี่ ก็จะเป็นน้องของคุณตาคุณอ่าพลายแก้วนะครับเป็นเป็นน้องของคุณตาแก้วนะครับอ่าคุณตาแก้วก็จากอ่าในซุ้มทีมงานช้างป่าของเราคุณตาแก้วคุณตาเวชยันต์นะครับอ่าคุณตาคำนะครับก็จะรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับแล้วก็อ่านี่ก็ รองลงมาจากคุณตาแก้วนะครับ ก็เป็นเป็นพลายรถถังนะครับแล้วก็ อ่าเป็น คุณตาคำแก้วนะครับ นี่ก็ อายุเยอะเหมือนกันนะครับถามพ่อควานก็บอกว่าราวเจ็ดสิบกว่าๆแล้วมั้งครับเจ็ดสิบแล้วมั้งครับเนี่ย นะครับ โอ้นะครับพ่อควานเอาอาหารให้ครั้งหนึ่งก็ให้เยอะนะครับ อาหารนะครับไม่ใช่ให้ นิดๆนะครับให้เยอะนะครับ โอ้นะครับอาหารนะครับยาให้ครั้งหนึ่งนะครับ วันละรถเข็นใหญ่ๆเลยนะครับรถเข็นใหญ่ๆเลยนะครับวันหนึ่งนะครับก็มีทั้งอ้อยมีทั้งหญ้ามีทั้งต้นกล้วยนะครับ ผสมกันนะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ อาหารนะครับให้ทานนะครับครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ต้องดูแลกันดีนะครับเพราะว่าช้างชราถ้าเขาได้ทรุดตัวลงก็ทรุดลงมากเลยนะครับทรุดลงมากนะครับ เพราะว่า อาจจะฟื้นยากเหมือนไม่ไม่เหมือนกับช้างวัยรุ่นนะครับช้างวัยรุ่นเนี่ยถ้าอ่าเขาผอมใช่ไหมครับอ่าพอเวลาเราให้อาหารเขาไปเยอะๆปุ๊บ เขาทานได้ทานเยอะปุ๊บก็อ้วนขึ้นทันทีนะครับช้างวัยรุ่นนะครับแต่ช้างชรานะครับช้างแก่ช้างชราต้องอ่ามัน ดูแลให้ไออาหารต้อง ให้ยาให้ผอมนะครับคือถ้าลงตัวปุ๊บทรุดคือทรุดลงเลยนะครับช้างชรานะครับ อ่าต้องให้อยู่คงที่ตลอดนะครับคือต้องอ่าขยันต้องหมั่นเรื่องอาหารนะครับเรื่องอาหารต้องอ่าเต็มที่นะครับเต็มที่นะครับ <coughs> ต้นไม้นี่ก็ได้อาศัยต้นไม้นะครับเป็นที่ อ่าหลบแดดนะครับให้กับคุณตานะครับก็ยังไม่มีบ้านนะครับ ยังไม่มีบ้านเลยนะครับนี่ก็สงสารเหมือนกันนะครับยังไม่มีบ้านอยู่นะครับก็หวังว่าสักวันนะครับจะได้มีบ้านให้กับคุณตาได้อยู่นะครับก็หวังว่าสักวันจะได้มีคุณแม่ เอฟ ซี ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญมองเห็นนะครับ ว่า ยังมีช้างชรานะครับที่ตาบอดด้วยนะครับยังไม่มีบ้านอีกเชือกหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ ยังไม่มีบ้านในซุ้มที่ในซุ้มทีมงานช้างป่าของเราก็ ไม่มีบ้านกัน ร้อยละเก้าสิบของเปอร์ของร้อยละเก้าสิบนะครับไม่มีบ้านอยู่นะครับไม่มีบ้านพักอาศัยนะครับก็จะมีช้างชราที่ตาบอดก็ สองเชือกนะครับมีคุณตาแก้วแล้วก็ พลายรถถังนะครับที่ช้างชราที่ตาบอดนะครับในซุ้มทีมงานช้างป่านะครับ ช้างชราก็จะมีอยู่สามเชือกนะครับมีคุณตาคำ คุณตาแก้วแล้วก็ พลายรถถังนะครับคุณตาคำแก้วเดี๋ยวอีกปีสองปีก็เป็นช้างชราเหมือนกันนะครับจะหกสิบเหมือนกันนะครับ ขอขอบคุณไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช้างป่านะครับพ่อควานก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช้างป่าของเราด้วยดีเสมอมานะครับก็ต้องขอขอบคุณไปยังทุกๆท่านด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ กดติดตามให้กับทีมงานช้างป่าของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่พ่อควานทำการอัปเดตลงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อควานก็ต้องขออนุญาตนะครับ ลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ต้องฝาก ติดตามนะครับว่าคลิปหน้าพ่อควานจะพาไปทางไหนนะครับ ก็ต้องฝากร่วมติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ